เป็นอะไรสมมติว่าลูกเคยสิมาขอมาหยังเนี่ยแม่อันกะ อันแบบให้ขึ้นนั่นอยู่บ่ให้ขึ้น ยอมให้ขึ้นแต่งงานอยู่บ่
โยก็แต่งแล้วกันเพิ่นฮักเพิ่นมักเนาะ <laughs> ไปสิห้ามได้เอ้ย
คำขึ้นเอาไปอยู่ไทยน้ำได้ใช่ไหมใช่ไปอยู่บ่
เออก็เอาแต่ลูกสิว่าแล้วเนาะ
เป็นอะไรสาวทองมี
ห้ามบ่ได้เนาะ
<laughs> แม่มาได้แต่สาวทองมีได้บัด
กันก็เพิ่นมักกันเลย
มักก็ไปแบบนี้เนาะ
มาก็ไปได้เนาะสาวทองมีเนาะ
ไปไปมาเพิ่น
มาเบิ่งแม่ได้แล้ว
เออ
กินฮอดบ้านก็กลับมา
บ้านฮอดบ้านกลับมา
แล้วก็ทั้งแม่ก็บ่ได้ฮู้อายุของสาวทองมีเลยบ่ โอ้ยสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC สาววาสนาหลายๆเบิดสุขุสุคนเนาะหรือว่าสิเป็นพี่น้องทั้งพังไทยพังลาวต่างประเทศก็มาพบมาพ้อกับสาววาสนา Channel ตอนเวลาค่ำๆมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ก็ได้เดินทางทางมาทางหน้าสาวทองมีพ่อแม่พี่น้องเนาะก็บ่ได้มาหาขึ้นก็เป็นเวลากะโลนานเติบแล้วเนาะแสดงมาอัปเดตขึ้นว่าเป็นจังไดเด้ความฮักขึ้นกับอ้ายพังไทยก็ยังหวานชื่นอยู่บ่เนาะจังใดยังได้คุยกันคือเก่าอยู่บ่เนาะก็สิได้มาอัปเดตความเคลื่อนไหวเนาะของสาวทองมีกับหนุ่มไทยพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าความพันขึ้นจะเป็นจริงบ่สมหวังทั้งคู่บ่หรือจังใดเนาะก็สิได้มาอัปเดตเป็นระยะระยะแต่ว่ายามนี้เนาะมาก็สิยากยากแน่ทางก็แบบเปื้อนขี้ตมฝนตกพ่อแม่พี่น้องเนาะบางทีก็มาก็ บอกให้ได้มาดูดอกมันแบบฝนตกทางเปื้อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะลำบากบืนรถกันเนาะโดยสาวาสนาก็สิบ่เว้าหลายเนาะก็ ก่อนอื่นสาวาสนาก็ขอขอบคุญขอบคุณทาง FC สาวาสนาที่เป็นกำลังแห่งใจให้สาวาสนากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวาสเบิร์ดสกูสคนให้เนาะ ไปบ่เว้าหลายพ่อแม่พี่น้องก็ไป ทักทายสาวทองมีกับแม่ขึ้นเลยเนาะมื้อนี้แม่ขึ้นมาสบายดีเด้อเนาะทางแม่พร้อมเนาะมื้อนี้เนาะ
มี
สบายดี
แล้วก็แม่
โดย มามื้อนี้ได้มีโอกาสได้เห็นแม่สาวทองมีเนาะ
แม่น
แม่ก็มาเนาะ
ฝนตกเลยเนาะ
ฝนตกเลยออกมาให้มาหน้าน้ำลูกน้ำเต้าเลยเนาะ
โดย ฝนตกก็เลยออกมาบ้านก้าบ่
ถ้าว่า
ท่านได้บ้านอากาศ
เออว่าสิมาวานก้านะว่าสิมาบอกว่าลูกวานก้าวานนั้นนี่แล้ว
เซไว้ก็
โดย
รอบแรงนี่ก็ย่างเมื่อพร้อมกันเนาะ เอาคือบ่นอนมาแม่
ไม่ได้นอนแล้ว
<laughs>
บัดดำหน้าคือคนจะดอก
ยังท่านได้ดำก้อนอย่างเนอ
แม่ก็ดำบ่
เอาหลานบ่
ดำอยู่ดำกัน
ยันว่าเอาหลานนะยัง
กระดำคือกัน
บ่ได้เอาหลานดิ
หลานกันใหญ่เมื่อไร
<laughs>
หลานก็ใหญ่มาเลยเนาะ
อันนี้เขาก็อยู่เพื่อนเขา
เออ
หลานกันดินะใหญ่เลย
นี่เบิดเลยเนาะ ทางแม่สาวทองมีกัน
แม่น
ผู้ที่เป็นคู่กันเลยแม่กับโสดเนาะแม่กันเนาะ
แม่น
เออโสดแม่ก็โสดแล้วเฒ่า
แม่ก็สูตรคือกันเลยเนาะ
<laughs> แม่ก็โสดสาวทองมีก็โสดมานี่
แล้วนี่แหละ เออแม่
เป็น
ฟ้า
โสดก็เฒ่า
จังไดอัน สาวทองมีเพิ่นเปิดใจแม่บ่ได้ว่าจังใดบ่
บ่ได้จะว่าจังได๋กันนี้มีผู้ฮักผู้มักกันแล้วแต่แหละเนาะเนี่ยมีผู้คิดจงสารก็ดีแหละ
โอ้ยก็อยากให้เพิ่นเปิดใจอยากให้เพิ่นมีอันคนฮักอยู่เนาะแม่เนาะ
เลย
นี่ก็มีผู้ฮักเนื้อคู่อยู่แหละกันได้กันดี
เป็นจังไดอัน ตั้งแต่เพิ่น อยู่บ้านแบบหนุ่มๆบ่ได้มีแบบกระเจ้าบ่ได้มาจีบเพิ่น่บ่
บ มีไผนะบ่ได้มีไผมาจีบมาล้มดอก
บ่มีเลย
บ่เคยมาจีบมาลมเนาะ
บ่เคยไปเที่ยวสาวต้องมีแล้วเพิ่นคนกินไล่คนแบบบ่ได้ไปใช้เนาะบ่ได้เคยไปล้มบ่าวล้มแต้ไปบุญไปชินกับพาลูกพาหลานไปน้ำมูน้ำคูแล้วก็มานอนบ่ได้พอ
เคยไป
บ่ได้พาเพิ่นไป
สิได้สิได้
ตลาดนั่นบ่คือเพิ่นว่าบ่ได้สู่ไป
ไปบ่ได้ไปมีแต่บ่ไปไปรถแล้วไปอยู่ดำเทื่อดำใดแน่คันเจ็บเป็นเอ็นอุ่นจังเอาไป
ตลาดกันเนาะ
อ๋อ
หมอจังไป
นานนานๆที
นานๆจังไปแต่นึง
แบบเวลาซื้อเครื่องซื้อของใช้เงินใช้คำซื้อขึ้นกับส่วนลายให้แม่ว่าซื้อจ่ายให้
เออกับแม่แน่กับเพิ่นจ่ายแน่
อ่า
กระจายไปน้ำบ้านเด้บ้านเฮาก็มีการค้าขายอยู่หลายเนาะ
อ่า
โดย
เลย
ถ้าว่าอยากได้แบบ
ส่วนใบน้อยกับลูกและซื้อเนาะ
ใบใหญ่
ลูกชื่อแม่ใหญ่คือแม่ที
ใบใหญ่กับแม่และซื้อเนาะ
แล้วก็สิถามความรู้สึกของแม่เลยเนาะมื้อนี้เนาะเพราะว่าสิได้ให้ทางอ้ายกันได้เห็นเนาะเป็นจังไดสมมุติว่าลูกเคยสิมาขอมาหยังเนี่ยแม่อันกะ
แม่น
อันแบบให้ขึ้นนั่นอยู่บ่ให้ขึ้น ยอมให้ขึ้นแต่งงานอยู่บ่
โยก็แต่งแล้วกันเพิ่นฮักเพิ่นมักเนาะ <laughs> ว่าสิห้ามได้เอ้ย
คำขึ้นเอาไปอยู่ไทยนำได้ใช่ไหมใช่ไปอยู่บ่
เออก็เอาแต่ลูกสิว่าแล้วเนาะลูกอยู่ไปก็ห้ามบ่ได้เนาะ
เป็นได้ไงสาวทองมี <laughs> แม่มาได้แต่สาวทองมีได้บาดนี่
เฮามักก็คือกันก็เพิ่นมักกันเลยเออ
คัน มักก็ไปคือกันแน่เนาะ
เออ
มาก็ไปได้เนาะสาวทองมีเนาะ
ไปมาๆแล้ว
เออ
ไปมาสาวทองมี
ไปไปมาเพิ่นว่า
ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่พุ่นแล้วเนาะแม่เนาะ
มาเบิ่งแม่ได้แล้วอะ
เออไปเที่ยวเฮ็ดงานอยู่เฮ็ดงานฮอดบ้านกลับมา
กินฮอดบ้านก็กลับมา โดย
แล้วก็ทางแม่ก็บ่ได้ฮู้อายุของสาวทองมีเลยบ่
ประมาณเท่าไรแม่
โอ้ประมาณวันเช้ากว่าชาติอันนี้นี่แหละชาวทองมีก็ได้
เออยังบ่ฮอด 30 บ่
เออเฮ้อบ่ฮอดได้
สาวปลายได้บ่
เออ
ปลาย
อ่า
วางหมู่
มันเท่าไหร่จ้ะแม่เอ้า
วางเช้าอัน
ปลาย
เช้าหกเช้าเจ็ดนี่แหละสาวทองมีก็ได้ชิโมงปานนั่นนั่นเนาะของเอื้อยนี่นะตั้งแต่ลูกผู้นี้ก็37นะผู้นั่น
หือ
อืม
ก็30ปลาย31ผู้น่ะ
อ๋อแต่
เอออันนั้นก็เอื้อยเพิ่นบ่น่ะ
เอื้อยผู้ที่สาวทองมีแล้ว
ชาทองมีนี่ประมาณ10 26 27
แต่ขึ้นบ่ค่อยแต่งตัวเนาะขึ้นก็เลยแบบว่า จนกลัวเอื้อยนะว่าง่ายๆเนาะสาวบ้านก็เว้าไปเลย
เอื้อยเราผู้นั่นก็30บ่แม่
31 ปี
31 ชาว
31 ปี
แม่น
ทองมี
ผ่าน
อยู่สาวทมีประมาณ20ปลาย
นี่ก็ ชาวปลายเด้แม่น
สบายสาวทองมี
เออ
ประมาณ 27 28 29นี่มันจัก
ไล่ดีกันเนาะ
อ่า
เดินก็เดินบ่หลายแล้ว
ประมาณ 28 29
เออ เออสิวังนี่แหละ
คำว่า25 26 27นี่มันสีน้อยโพดเด้
เนาะ
น้อยสิวังเจ็ด
เออ
แม่นอยู่
อันเก้านี่แหละ
แม่น 28 29นี่ละ
28 29 ปี
เมื่อยเด้เนาะบ่เจออายุเจ้าของนี่
แต่แล้วเนาะแต่คนตะกี้มันบ่นั่น
มันบ่จักเนาะถามแม่ก็แม่บ่จัก
บ่ได้เคยไปได้มีไปได้
บ่จื้อว่าแม่นน่ะดอก
แม่บ่เคยได้ห้องหมอเนาะ
เอง อ่ะ
เฮาก็มาครั้งเฮาก็มาแต่ละเทื่อก็บ่เคยเห็นหแม่เพิ่นเนาะ
บ่จักแล้วอะ
แม่น
มาในมื้อนี้ก็เห็นเฒ่าแม่เพิ่นพร้อม
ได้ให้ขึ้นนั่งน้ำเนาะ
และแม่ก็มาให้มานานลูกเนาะฝนตกไฟลงเลยก็มาตะกี้มันแดดก็บ่มา
บัดดำนาแล้วแล้วก็เมื่อนอนบ้านอีกบ่
ดำหน้าแล้วแล้วก็บ่ได้เมื่อถ้าเมื่อแต่เมื่อวันศีลวันหยังเท่าเข่าเพิ่นเล่าเพิ่นได้แม่จังได้เมื่อ
อ๋อ
สาวทองมี ให้แม่ให้เฒ่าแม่แล้วเห็นอยู่บ่ลูกเขยน่ะ
เห็น
ได้คุยน้ำนะบ่แม่ได้คุยอยู่บ่
กัน
คือยังบ่ทันได้คุยกับลูกเคยบ่จังได
คุยอยู
โอ
อ๋อขึ้นว่าจั
่
้
งไดแม่
เออเพิ่นก็ว่าคุยกันไปนานๆเพิ่นว่ากันนั่นแหละ
อ๋อ <laughs> เรื่องเงินสินสอกสินสอดได้ค่ะ
เลย
บ่ยังบ่เว้าดอก
ยังบ่ได้เว้าถึงขั้นนั้นเนาะ
อืม
รอให้เพิ่นมาก่อนเนาะ
ก็คุยกันไปเรื่อยๆเพิ่นว่ามีแต่ว่าในนี่แหละ
อ๋อ
อืม
เบิ่งกันไปเรื่อยๆเพิ่นว่า
โอ้ยเราบ่อยากให้คุยไปเรื่อยๆแล้วสาวทองมีบ่อยากเอาเดี๋ยวนี้แหละแล้วว่า
<laughs> เพราะว่าทั้งมีทั้งอ้ายขึ้นเนาะว่าถามพ่อแม่ถามญาติพี่น้องกันนี่เด้อว่าสิพร้อมบ่ว่าซั่นเนาะ
แม่
ก็เลยมีโอกาสถามแม่แม่ก็ว่าแล้วแต่ลูกว่าซั่นว่าเนาะ
เนาะแม่
อืม
แล้วแต่สาวทองมีเนาะสาวทองมีเนาะ
อ้าววันนี้มาถามทางชาวทองมีว่าเป็นจังไดใจเจ้าบัดนี้เอ้า ทางแม่ก็เปิดโอกาสแล้วว่าได้
หักได้บ่บัดนี้หักได้บ่บัดนี้
ก็หาคือเก่าเลยเนาะ
เออ
คันเราบ่ปะถึงบ่
สาวทองมีนะคุยคุมื้อบ่คุยกันเดี๋ยวนี้เนี่ย
เออเมื่อวันหนึงนี่
เออกูมือ
มื้อได้จักเทื่อ
คุยแล้ว
กินนี่ก็
มื้อนะ
ไป
คุย
ป้าจุเพิ่นนี่หวานแฮงอันนี้เนาะ
บ่ได้หวานแล้ว
มื้อละหลายเทื่อเนาะ
หวานหวานห
เนาะ
<laughs>
ล่อ ผู้บ่าวบ่ท่าผู้บ่าวบ่ได้ใกล้ผู้บ่าวไกลได้ เนาะหนุ่มกรุงเทพ
ต่างประเทศอีกเนาะ
เออ
ใส่แนนเฮาอยู่ไกลเนาะสาวทองมี
แต่เนียนอยู่ไกลสาวทองมี
จังพ่อหั่นแหละแบบว่าเฮาจังบ่ได้มาเอาอันจังบ่ได้คุยเถื่อเพราะว่าไสแนนเจ้าเพื่อสิบุกป่าหญ้าหรือว่าขวมน้ำมาอีก เออแล้วมันขวมมาได้บัดนี้
เออ
เออเนาะ
เราไปหาหอดดิ
เนาะอันผู้หญิงได้ผู้บ่าวไทยนี่เนาะ
อืม
ก็มีสิมีเสียงอันญาติพี่น้องเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เว้าหยอกเว้าเล่นน้ำเนาะ
เพราะว่าแม่นเพราะว่ามื้อนี้หาเฮามาก็ถือว่าลูกหลานกันหลายว่าซั่นๆมื้อนี้เนาะ
มื้อฝนตกเนาะ
อืม
มาลิดน้ำแม่ลูกก็ได้แม่มานานแล้วก็ลงมาลิดน้ำแม่
อ๋อแม่มาหน้าลงหลินน้ำ
เออ ลูกสาวผู้นี้ก็อยู่บ้านนุ่นยาง
โอ
อ๋อเจ้า
้
เพิ่นมีแฟนอยู่บ้านนยางบ่
โอ้ โอ้โอ้โอ้
บางที่เฮือนนั่นเขาสำเร็จนี่
เพิ่นเอาแผ่นอยู่มาแต่ปากช่องพุ่นแหละ
โอ้
โดยโดย
โอ
อันว่าซื้อดินซื้อดอนแล้วไปอยู่บ้านนุ่นยางลูกสาวผู้นี้
้ โอ
โดย้
อ่า
อืม
วันนี้ก็สิถามท่วมผู้ซื้อขอสาวทองมีเนาะสาวทองมีเนาะคุยกันทุกวันทุกวันนี่ก็เริ่มฮักขึ้นฮักขึ้นบ่แพงขึ้นบ่
โอ้ เออก็ธรรมดาแล้ว
มากหลายกว่าเก่า
ธรรมดาแล้ว
ธรรมดา
สมมุติว่ามื้อใดมื้อหนึ่งทั้งอ้ายขึ้นมาโทรมานี่สาวทองมีสิคิดแนวใดเอา
โอ้คิดว่าเพิ่นท้อถอยแล้วเนาะคิดว่าเพิ่นบ่มักเลยฉันต้องมีก็ได้
สาวทองมีสิว่าโอ้ยสิบ่นอนน้ำตาไหลบ่ซะ
ทางอัน
โยทำในใดก็เป็นไปแล้วเนาะ
สาวทางพี่ได้ตอบยังไงแม่ตอบแทนเลย
ในใดมันก็เป็นไปแล้วเว้ย
แม่ตอบแทนลูกสาวเราจะได้ลูกเคยเนี่ยนะ
โยอยากได้ลูกเขย
แม่อยากได้ลูกเคยเลย
บ่เคยได้ลูกเขยคนไทย
เคยได้อยากได้ลูกเคยคนไทยเห็นมาเนาะ
บ่เคยลูกเคยคนไทยบ่แม่เบ้า
บ่เคยมีมาแม่
ยิงแขกก็จะบ่ฮุบแม่เหมือนกันเนาะ
ดีใจได้เอ้ยเคย
โย
บ่ตีเลยเนาะ
คนไทยเห็นมาเนาะ
ดีใจเลยว่าภูมิใจ
ทางเฮามื้อนี้ก็มาแบบเสียงเฮฮาแน่คันบ่ได้มาตั้งเช้าช่องมีนี่มีเสียงเฮฮาขึ้นมาตลอดเลยนะ
แม่นอยู่ แม่นอยู่เนาะมีความสุขถ้าได้มาหาสาวทองมีน่ะเนาะ
แม่นอืม
ทั้งอ้ายเพิ่นเห็นก็คือสิมีความสุขหลายายเลยเนาะเห็นแม่ยายขึ้นมื้อนี้เนาะ
แม่ยายเห็นแนวเนาะแม่ยายก็คือเว้าทางอ้ายเอ้ย แล้วก็พร้อมอยู่เนาะ
แม่นพร้อมแล้วก็อยากได้ลูกเขยคนไทยเห็นบ่เนาะ
เพราะว่าทั้งสาวบุญมีนี่เพิ่นเปิดใจนี่ทั้งแม่ก็ถือว่าให้ทั้งลูกสาว
พร้อมแล้วเนาะ
เปิดใจเนาะเพราะว่าอยากได้ลูกเขย
นี่เคยบ่
แม่นเพราะว่าอายุก็เริ่มหลายขึ้นแล้วเนาะสาวทองมีเนาะ
แม่น
แม่น
สาวทองมีนับได้บ่ว่ามื้อหนึงจักเทื่อเพิ่นโทรมานี่
บ่ได้แล้วติ
นับบ่ได้เลยเนาะ
โอ้หลายเทื่อ
โอ้จนจื้อ
กลาง
ก่อนนอนก็โทรบ่
บ่ได้
คืนเพิ่นก็โทรได้กลางคืนเพิ่นก็
ก่อนนอนนี่ ฮะ
เออ
โทรเพิ่นไปยามอันนี้เพิ่นไปนั่น
เออ
ยามคืนยามหยังก็บ่ได้เว้น
มื้อนี้ก็นอนหลับบ่ส่วนหัวเมื่อโทรศัพท์หลานบอก
ลูกหลานไปปลุกติ
ลงโทรศัพท์เลิกกันแล้วก็มานอนยามเว้น
หิวนอน
<laughs> หิวนอนบัดนี้เนาะ
ผู้ชายหิวนอนวันนี้ปุ้ยเนาะ
บัดนี้ยามเว้นก็โทรมาอีกก็บ่ได้นอนอีกบัดนี้เนาะ
จักสิว่าจังไดแล้ววะ
ความรักกำลังหวานชื่นเนาะ
ไล่ยังกินบ่สาวทองมีมื้อนี้
นี่โอ้ย
มีหยังแน่กินมื้อนี้
เก่า
เฮ็ด
กิน
กับอ้อม
หยังกิน
ข้าวกับกบ
กบมื้อนี้
อ๋อ
โอ้ออมกบ
เมื่อคืนนี่ฝนตกเนาะ
กบก้านเองบ่
รอบแรงก็กบบ่สาวทองมี
ตักแล้วตักสิได้อย่างแน่กบขาดสอง
จะกินยังไงหรอกแดง
สาวทองมีเฮ็ดบ่ได้ออกว่าแถวนี้เฮ็ดบ่เฮ็ดหยังนะ
ตัวอ้อมที่ลูกที่หลานไปเลย บ่
บ่ได้
ยังบ่มีเนาะ
ข่อยลอยแท้นี่
เออ
ข่อยเป็นยังว่าคือลอยแท้วะ
<laughs>
โอ้ย
มันจะมีเสียงเพลงเสียงหยังในเนาะในหนึ่งมื้อนี้
มันแดดมันลอยนะเฮ้ย โอ้ย
กำลังตกกล้าว่ายังไม่ตกบ่มื้อใดสิตก
ยังทันได้ตก
ไม่ตก
แช่ข้าวปลูกไว้ยัง
แซ่แล้ว
แช่แล้ว
ว้าขึ้นก็เจียมตัวสิลงให้ลงหน้าดะบัดนี้เนาะ
แม่น
เฮ้ย
โอ้ยเนาะ
แช่ข้าวปูก็ไปมือหาเอาได้กับเอื้อยก็ได้
คนหักบ่มาช่วยบ่ สาวบุญมี
ฮะ
คนหักเจ้าบ่มาช่วยในบ่ดำไห้ดำนา
โอ้มันไก่นะ
ไก่
เอ๊ะ
ไก่ก็บ่ยากหรอกไก่
<laughs> ส่งใจให้ก็พอ
ก็คือว่าส่งใจเออไกลกายาส่งใจมาให้แล้วก็พอ
ส่งใจมาให้ก็พอใจนะสาวทองมีว่าหาบข้าวปลูกนักปานใดก็บ่ได้บ่ถอยนะ
ไอ้ฮอนเลิฟยูว่ะทางนี้
บ่ได้โทร
บ่ได้ถอย
แบกทำได้ก็ได้นะนี่
<laughs> ไม่เท่าใดก็บ่นักอะเนาะคิดเห็นหน้าอ้ายขึ้นโทรมาอ้อ ก็สบายใจ
ทางเจ้าก็คิดว่าแบบว่าก็คิดว่าสิ ลงกับอ้ายเพิ่นแน่เนาะ จังว่าสิว่าจังใดเนาะคันว่ามันแม่นเนื้อคู่เฮาก็
แม่นคันว่าแม่นเนื้อคู่กันเนาะ
แต่ง เนาะ
อืม
ลงกันไปเนาะ
ถ้าเฮ็ดลำหน้าเมื่อยๆเนาะบานก้าเมื่อยๆลูกก้าเมื่อยๆถ้าอ้ายเพิ่นโทรมานี่ก็มีแฮงอยู่ได้เนาะสาวบุญมีเนาะ
โย
โดก็มีแฮงอยู่เลย
ถ้าว่าบ่ได้รับนี่ก็ขึ้น
เป็นไผกันแน่เนาะ
อืม
มานี่เห็นเบอร์หรือว่าของอ้ายเพิ่นโทรมานี่ก็มีแฮงดีใจยุ่นๆได้เนาะสาวทอง
โยก็
โอ้ยคัน
มีเนาะ
ธรรมดาแล้วอ่ะ
โอ้ก็ธรรมดาเลยเนาะ
เนาะ ซาบัวคันเป็นข่อยนั่นกดเข้าเบิ่งนี่ซื่อก็ป้ามีแฮงไปอยากตายแล้วเออเนาะ
เด้เพิ่นยังเว้าอยู่ติ
เออเนาะคันโทรมานี่ชักตายนะฮาหน้าเลย <laughs> ดีใจได้
<laughs> ดีใจหลายวะ
เนาะดีใจได้บ่ติไผได้เฮ้ย
เพิ่นกำลังหักกันเนาะ
โหลดน้ำนองเลยเนาะสาวบุญมีเนาะ
อีกอย่าง อีกอย่างเพราะว่าชิมลาค่ะอยู่ไกลกันเดมันความหักความหยังมันก็แบบว่ามัน
โย่แฮงภูมิใจแล้วว้าว
แม่น เนาะ
วานนี้ลงเชียงหยากับเพิ่นโทรมา
เสียหญ้า
อ๋อ เสียแบบงานได้เสียนี่ก็บ่ให้เว้านะเสียนี่เนาะ
นี่น่าว่าสิปลูกข้าวนี่
สาวทองมีก็ดก
เชียงหยา
กุนเพลินไปเลยเนาะ
มันบ่ยากบ่นะ
ฮะ บ่ได้ยากได้
บ่ยากบ่จัดว่าดินชุ่มดินหยังเสีย
บ่ได้ยากกวดแต่เพื่อเฮากวดเพื่อกวดหยังออก
กลัวนั่นเพื่อออกซำใดซำ
เออ
อืมเอาหวานได้
หนึ่งอะนะ
บ้านพงด้วยสิบ้านน้ำมีน้ำบ่
ยัง
น้ำบัดนี้คือ
น้ำแน่เนาะ
หวานน้ำเอาแห่ง
ว่าน้ำ
ฝนตก
คักมันจังดกสบาย
คืนนี่กับฝนตก
แม่นน้ำฝนตก
ยังหวานใกล้ๆนี่บ่ได้บ่ใช้น้ำหลายๆนี่
เนาะ
เอาบ่แม่นนาข่อยนะ
บ่แม่นนะเจ้า
เอา น้ำไปชานะ
หน้าผู้นี้แหละหน้า
โอ
อ่า
พ่อน้อง
้ยเนาะ
นาน้องลำไยนี่นะ
ลำไยนี่
ข้อยกำลังมาเห็นน้ำลาย
เพิ่นอัน
กำลังมาใช้น้ำหวานตัวนี้
โอ้ยนา
สิบ้านกล้านะผูกแต่บ่งัวน่ะจังได
ยัง
บ่ได้ปลูกแล้วไล่เอาเป็น
ไหลนะ
ไล่เอาเลย
ประจำนี่นะ
บัดนี้ก็มีเวียงให้ชาวทั้งมีเพิ่มเนาะบัดนี้เนาะ
ไล่เอา
ไหลง่วยบัดนี้
เออ
ไล่งัวบัดนี้เบิด
ไล่งัว
ยังมีเวียกให้ชาวต้องมีเพิ่มเลยไล่งัว
มื้อเว้นบัดนี้ อย่าโดนโทรศัพท์เพิ่นเด้อโดนโทรศัพท์เพิ่นเลยกล้าเบิด
มีแต่ว่าเราวาวว่างัวกินข้างหลังนี่แพงกันนะ
จังว่าแล้วก็จะเป็นได้ไหนแล้ว
เป็นนี่แหละ
เราลุ่นจะต่อไปเนาะ
แม่น
บ่กล้าสิยังได้ลุกลำมาดิ
ลมเพิ่นแบบนั้นดอกกระซ้อมนำแหละเนาะ
เนี่ยเอามาแล้วถือความหวาน
สาวทองมีก็ได้
ยังเตือคือ
ถูกความหวานขอบงำเนาะแต่ว่า
โอ้ว้าว
แม่ว่าโอ้มาเผาตะกร้าเพิ่นงัวกินก้าวแล้วมันก็ล้มโทรศัพท์หมดแล้วเนาะแม่ก็ว่าแล้ว
แพงกันติ เรายังมีบอกกันเรายังมีบอกกันเนาะ
ฝนตกแบบนี้ทักอ้ายเพิ่นบ่ได้บอกให้เมื่อแต่เวียงแต่เว้นบ่
เว้าหยอกขึ้นเนาะ
บอกเมื่ออยู่คันมื้อใดอยู่มาผู้เดียว
โอ
อ้ายเพิ่น
กลาง้เว้น
เพิ่นฮู้ว่าแม่มานำมื้อนี้
เพิ่นก็ฮู้แล้วเพิ่นก็ถาม
อ่ะทางแม่กันยังมาทางพ่อแม่กันยังมาอ๋อ
อย่างมานำลูกสาวเพิ่นแหละเนาะ
จาก อย่างมา
ถือจ้องมาผู้ละอ่านได้เนาะสาวทองมีเนาะ
บ่ได้มีจ้องมีแจ้งได้
บ่ได้มีเจ้าแล้ว
บ่มีบ่
ยังมา
ย่างไป
<laughs> แพ้หัวธรรมดานี่
เอ้า เนาะ
โอ้เอาคันจ้องกับบ่มีเลย
แหละ
บ่มีคันจ้อง
พอไ
บ่มี
ภาษาตรงนี้
ด้กลางคันห่มคันหยังเนาะ
แล้ว บ่ได้มีคันจ้องคันอยู่แล้วบ่มีเงินซื้อเนาะจะเฮ็ดได้
เอ้าปกติได้ใช่ไหม
เฮ้ย ผมชาวบัวคันจ้องภาษาประเทศไทยเพิ่นเอิ้นได้ก็
คันห่มบ่
ล่ม
คันล่มบ่
คันล่มบ่
แม่น
เออมันได้เนาะเออคันจ้องก็บ่เถอะเอออะ
ล้มแล้วเนาะ
เอ้าบ้านเฮาเนาะ
อะไรโหลดจ้องว่าเลยไปซี่เด้
คันจ้องอะไร
เออนะคือคันจ้องคือคันห่มแม่นล่มล่ม
<laughs> คือว่าล่มเนาะ
อ่า
อืมเนาะ
ฉันแรกคือเพิ่นไล่แล้วกันนะเพิ่น
ผู้ใดผลตกผู้ใดจังชื่อเนาะสาวทองมี
เออ
อันหนึ่ง
ฉันแรกคันมี
มันตกไปแล้ว
เท่าไรนะ
เงินติ
คันมีเงินเนาะ
อันหนึ่งเท่าไรสาวทองมี
มีเงินเท่าไหร่เนาะ
อืม
จักแล้วไปสาถามเบิ่งเนาะ
ก็บ่แพงดอกเนาะถ้าทางมีเนาะแต่มันหากแบบบ่พอสิได้ซื้อ
30 40 ผู้ได้บัดนี้เนาะ
บ่พอสิได้ซื้อ
พอจะได้ซื้อ
โดย
อืม
แบบว่าถ้าย่างเมื่อสิกาคุยโทรศัพท์ย่างเมื่อทางบ่ มีบ่แบบนั้น
บางทีก็คุยอยู่บางทีก็คันเราโทรมาก็
โทรมาก็คุยตีกันบ่โทรก็คุยว่ะ
ระวังมึงเตะต่อเด้อ
เออเออ
<laughs>
อ้ายเราก็บอกอยู่เราว่าระวังเตะต่อเด้อเรา
อ่าแสดงว่าอ้ายก็รู้ได้นี่ว่าจะต้องมีคำคืนอยู่นี่เนาะ
เนาะ
เออ
<laughs> แสดงว่าอ้ายขึ้นยอดคำบานมาตลอดนะก็ได้หู้ตัวว่าสาวทั้งมีสิเตะต่อ
เลย
ไปฮอดเทือนฮอดซานก่อนว่ะจังอ้ายสิโทรมาหาว่ะ
เออ
ยันเมื่อฮอดเฮือได้ญาติหมู่บ้านเขาอันนี้แค่แน่ทั้งคุยทั้งย่างเนาะ
อ๋อ <laughs> คือหอดเทือนไว้แท้ดิ
กันมีหมดดิ
ก็ว่าคือเก่าเนาะ
เนาะ
ไกลก็ว่าใกล้แล้วค่ะสาวทองมีเอ้ย
ว่า
เออธรรมดาแล้วไก่ก็ว่าใกล้
แม่นแล้ว
แม่น
แล้ว
ถมมาเถอะโอ้ยเฮือนคือมันยับอีกแน่เฮือนคือยับอีกแน่เฮือนนี่เนาะบ่อยเนาะ
จักว่าใจแล้วเนาะ ใจก็ว่าแล้ว
<laughs>
ก็ค่ายดอกชุบเบิ่นก็คือทางชาวทงมีแล้วก็มีลูกมีเต้าเนี่ยเนาะ
ปัจจัยประสงค์แล้วกลางดงก็ว่าทุ่มรถแล้วชาวตรงมีก็ได้
เออ
ใจก็อยู่กลางบ้าน
เพิ่นเมื่อนอนกับไผแม่
ใจขี้ข้านก็ว่าดงรถแล้ว ยากจ้ะ
บ่สาวทองมี
หื
ยามดำนาจะเมื่อนอนกับไผ
ดำนาข้อยก็นอนนา
นอนนะ
อ่าหน้าหมดเลยเนาะ
เออนอนเบิดเลย
เออ
นอน
นอนเบิด บ่ได้จักคน
แม่เขาต้องลุกแต่เช้าเนาะ ขึ้นค่ำเนาะแบบซี่ซะ
นี่อยู่ แม่นว่าขึ้นค่ำหนึ่งเข้ากินน้ำกะยามเช้าก็ลงเลยแบบนี้เนาะ
ขึ้นคำ
แบบนี้ก็ดีเนาะเพราะบ้านนาเสาทองมีเราไก่เด้เนาะไก่
คันใกล้ ใกล้วันศีลวันพรเนาะคันใกล้ว่าวันศีลวันหยัง
ไก่บ้านนี่
คันวันศีลน่ะจังเมื่อกับ
แล้วเขาก็วันศีลน้อยแล้วก็เมื่อ
โอ
แม่
ตักบาตร
้โดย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 ซะเนาะ
แล้วก็เมื่อนอนกับแม่
อืม
กระทั่งเราก็สิได้ขอตัวลำลาเมื่อพ่อแม่เอ้ยสาวทองมีเอ้ยเนาะ
เพราะว่าก็เว้าเป็นเวลาโดนนานเนาะก็ได้ฮู้เรื่องกันแต่บัดนี้เนาะ
แม่น อีกอย่างบ่แม่นการทางเฮามานี่ก็ป๊าดแต่หัว
ทางเปื้อนแม่โอ้
เพื่อนนั่น
ไทย
ย
แล้ว
แม่เอ้ย
จนตกคะนาเนาะสาวาสนาก็ได้
สาวสาวากินกันตำกกจิกเลย กินนี่พละลง
<laughs> พุ่งก้นเลยนะ
คือเก่าอ้ายเว้า
แม่น
แม่บ่ติดดอก
ก็คือเก่าเพิ่นว่าฮักคือเก่าเพิ่นว่า
โอ
อ๋อ้
อ้าย
เว้าแนวไหนเพิ่นก็ฮักคือเก่าเนาะรับได้ทุก
ยเนาะ
ฮักคือเก่ารับได้ทุกอย่าง
อย่างแม่นบ่ นะ
หลายชื่นเนาะ
อ้ายบอกบอกโลดเอื้อยก็ว่า
เลยถึงสิเวทไปได้ก็ยาเพิ่นรับได้เนาะ
โดยโดย ดีใจนำเด้อเนาะ
อันนี้ยังหึ
ให้สมหวัง
เตรียม
มจำนี่คนหึมจักหน่อยนี่แห้งมากก็บ่อยากได้
เนาะ นั่นแหละยามผลแท้สิบ่ได้มาอัปเดตสาวทองมีตลอดเนาะเพราะว่าทางเพื่อน
แม่น ทางอันชาวเมยกินนี่กับผู้หัวไทยปืน
เพื่อนนะ
<laughs>
บดแข็ง
เพื่อน
ทางมันเปื้อนเนาะ
หนึ่ง
ตีทางยากยามนี่นะ
เปียก โดยโดย
เลยๆขอให้สาวทองมีอันความหักสมหวังเนาะเนาะแม่เนาะ
เอ้ย
จะได้ลูกเขยไทยไวๆเนาะแม่เนาะ
โอ้ เออ
โดยสบายดีเด้อเนาะ
สบายดี
โดยสบายดีเนาะ
<laughs> โดยหลังจากได้โอ้ได้ร่มกับสาวทองมีกับแม่ขึ้นเนาะมื้อนี้ก็มีโอกาสได้เจอแม่ขึ้นพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะทางสาววาสนาก็ได้ถามความรู้สึกของแม่ขึ้นเด้อว่า ขึ้นกะพร้อมอยู่เด้อเนาะทางอ้ายขึ้นกะได้เห็นแล้วก็คือสีอกดีใจแม่เฒ่าว่าอยากได้ลูกเขยไทยว่าซั่นว่าเนาะยังบ่เคยมีว่าซั่นว่าเนาะ มีแต่ลูกเขยลาว ลูกเขยไทยขึ้นก็อยากได้อยู่เด้เนาะ โดยเนาะถ้าหนองชาเนี่ยก็เต็มพ่อบ่ในคันเซ่เขาปลูกนี่เนาะที่เอาไม้ค้ำไว้นี่นี่คือเซ่เขาปลูกมื้ออื่นเช้าก็ได้เอาขึ้นกะไปบ้านบองมันมีกองขี้ฝุ่นงัวน่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เลยแบบว่า หว่านกล้าแล้วน้ำเต็มให้หน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะน้ำเต็มให้หน้าสมมติว่ากล้ายาวนี่กะ ลำหน้าได้เด้อเนาะท่านหนุ่มๆท่านใดสนใจอยากมาลำหน้าซอยสาวทองมีก็ยังได้เด้อเนาะสวัสดิ์กะ สิพามาดำหน้าซอยสาวทองมีทางหนุ่มๆจากฝั่งไทยเพื่อนแหละเนาะที่เคยคุยอยู่หั่นแหละเนาะ ทางอ้ายขึ้นเห็นแล้วก็ดีอกดีใจเลยเนาะเห็นสาวทองมีกับแม่ขึ้นแล้วมื้อนี้ โดยทางสวาสนาก็ได้ขอตัวลำลากับบ้านสกก่อนเนาะถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง FC สาวาสนาหลายๆเนาะที่ติดตามรับชมคลิป สาวาสนาแต่ต้นจนจบเนาะขอบคุณขอบคุณเบ้อสุขุสุขคนหั่นแหละเนาะทุกคอมเมนต์พร้อมพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะขอบคุณขอบคุณทุกคอมเมนต์แล้วก็ทุกกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวาสนาก็ ดีใจเนาะที่มีคนที่ยังหักแพงอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยสวัสดิ์ก็จะขอจบคลิปไว้ที่นี้สิได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อ